เจ้ากรมพร้อมด้วยกำลังพลในกรมกิจการทหารบก ขอร่วมแสดงความยินดีกับนายทหารทั้งสองท่าน ที่รับการเลื่อนยศในวันนี้ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แก่ตนเองและครอบครัว สิ่งที่จะฝากไว้ เป็นหลักในการปฏิบัติงาน อยู่ด้วยกันสามหลัก ได้แก่หลักราชการพระราชนิพนธ์ ในรัชกาลที่หก ซึ่งมอบให้กับข้าราชการทั่วไป นอกจากนั้นในส่วนของกองทัพบกอีกสองหลัก ได้แก่นโยบายที่สำคัญของกองทัพบกห้าประการ และอุดมการณ์ทางทหารของกองทัพบกสี่ประการ ในส่วนของอุดมการณ์ทางทหารนั้น ได้แก่ ความจงรักภักดี รับผิดชอบ ต่อหน้าที่ ยึดมั่นในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความเป็นทหาร และเสียสละ ความจงรักภักดี ขอให้ ยึดมั่นในสถาบัน ที่เราได้รับการปลูกฝัง อุดมการณ์มาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ ระลึกไว้ งานก็จะสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของทหาร เราเป็นทหารมียศ เพราะนั้นต้องรักษาเกียรติยศ รักษาศักดิ์ศรี หากระลึกอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นทหารที่ดีได้ และประการสุดท้ายคือความเสียสละนั้น หมายความว่ารู้จักเสียสละส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ในการปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังกายกำลังใจสติปัญญา ถ้าหากว่า ทั้งสองท่านสามารถนำไป ปฏิบัติได้ จะเป็นข้าราชการที่ดี เป็นนายทหารที่มีประสิทธิภาพ เป็นที่ต้องการของกองทัพบก